สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวสวนนะฮะ สวนเล็กๆ นะครับ ของพ่อนะ นี่ปลูกพริกเนาะ มะเขือ
เขือ
ไหน ไหนมันตันไหน ไหนต้นตัน
นี่มันต้นตัน
นี่ อ๋อ ต้นเป้าไหน
เป้า
อ๋อ แล้วก็
อันนี้เป้าที่ปลูกใหม่ดีกว่า
ปลูกใหม่
ต้องเลาะแดนน่ะ
เออ อันนี้ปลูกพริกหมดนี่
ปลูกพริกที่เป็นแถวเนี่ย เป็นแถวเนี่ย เป็นปลูกพริก
ตอนนี้เป็นสวนไผ่ครับ
แล้วมา อันนี้ผักแคบ แต่คือมันขึ้นละเอียดแล้วก็เลย อันนี้ผักแคบ
แคบ ทุเรียนต๋ายหมดล่ะ
ทุเรียน เออ มีหรอก ตี้ปลูกตี้มันเหลือ ตี้ได้ปลูกตี้ใหม่เหลือต้นเดียว
ไหนๆ พอแล้ว เหลือต้นเดียว
ตี้อันปลูกมาตัวน่ะ
เออ
ก็ปลูกก็เหลือแล้ว มันปลูกต๋ายหมดน่ะ ถึงโมงเนี่ยมาปลูกใหม่อะมัน
มะม่วง เอาหน่วยแหละ
มาปลูก เออ
เออ
อันนี้มันโดนมันดอกแค่เดียว
เออ
มันตีหมดเห็บตกแล้วเนี่ย ละหมดละ มะม่วง
ทุเรียน นี่ปลูกสวนมะม่วง ปลูกสะปะครับเนาะ ทุเรียนเหลือตั้งหนึ่งต้นเนี่ย เหลือตั้งหนึ่งต้นเนี่ย โอ้ นี่กี่ปีได้ป้อนี่
อ๋อ อันนี้
เออ อันนี้บ่ต๋ายนี่ เออ มีสองต้น
สองต้น สามต้นอยู่ตี้อัน
เออ สามต้น เออ ต้นนี้เริ่มไปแล้วเนี่ย เริ่มดีขึ้นแล้วเหรอ
ดีขึ้นแล้วนะ
เออ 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 เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่แล้ว
เนี่ย ไม้พะยูง
ไม้พะยูง
ไม้พะยูง อันนี้มันหนุนเลียน
มันหยังเหรอ
หนุนเลียน
มันหนุนเลียน มันคือจะได
หนุนเลียนตี้เอาไปกิ๋นตี้หวานๆ นั่นน่ะ
อ๋อ หนุนเลียน โอ้ นกนักนะ
เนี่ย ไอ้มะพร้าวตี้อันนี้แล้ว เดี๋ยวอัน
โอ้ ใหญ่เลยเนาะ
ขึ้นอะ
เออ ปลูกเป้า ปลูกเลี้ยงข้างสวนนี่นะ เออ โอ้ ใหญ่เร็วจะเร็วเนาะ
ฮะ
ใหญ่จะเหลียวเนาะ
แต่เว้ยแล้ว มันบ่ได้ตัด มันบ่ได้ตัด
นี่ตัดเตื้อ ปลูกใก้ไปก่อ
ฮะ
ที่จริงปลูกใก้ไปเนาะ
ใก้อะ
เออ ใก้ ใก้กั๋นอะ ต้นระหว่างต้นอะ
ใก้กะฮะ
ใก้กะ
ใก้อยู่วะ มันบ่จะเจอกั๋น
แล้วกลับจะเกิดเนาะ
เนี่ยมา โอ้ อันตี้นี่มาปลูก เดี๋ยวนี้ขุด เนี่ยนะ ตี้อันทุเรียนตี้ปลูกใหม่ได้เหลือต้นเดียวเนี่ย
อ๋อ เหลือต้นเดียวนะ
เหลือต้นเดียว
อ๋อ
อย่างว่าปลูกหลายก็ถึงจะดีอยู่นะเนาะ
ปลูกไว้หั้นน่ะ ดีก็ดีไป บ่ดีก็บ่เป๋นหยังนะ ในหั้นน่ะ
เดี๋ยวขุดฮ่องเข้ามาเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเนี่ย พวกมาปลูกเอาจากเวียงแก่นมาที่ไปแอ่วห้ามหนุ่มอะ
นี่นะ เวียงแก่นนี่นะ
เออ
นี่โอเวียงแก่น ต้นเดียวกะ
โอ้ ได้ต้นเดียวอะ
อันเงาะล่ะ
เงาะ
ออกดอกกั๋นนะ
ดอกอะ
เออ นี่ต้นเงาะ
ต้นเงาะ
ต้นมะม่วงปลูกสะปะเนาะ
วันหน้ามันก็ได้กิ๋นอะ
เออ
ผลไม้แอ่วก็ได้กิ๋นอะ หน่วย มะเป้า ไม้พะยูงนี่มันก็เรา เออ เนี่ยบุญนะกะ
ไม้พะยูงนะ
มันกิ๋นหลายมันนะ แต่ม่วงเนี่ย เดี๋ยวนี้มาเผาเลยไว้ ฮ้อน ตายเลยเด้อ
มะม่วง นี่มันเต้าน้ำหอม น้ำหอมเนาะ
เต้าน้ำหอม เพราะเขาทายอยู่แล้วเนาะ
ทายอยู่ ทายอยู่
วันหน้าถ้าว่ามันนี่เขามาตัดแล้วมันเป่ง คุณก็เอา มันมาได้ก็เอามาปลูกต่อ แต่มะม่วงเนี่ยปอละเนาะ
ปอละ
ม่วงปอละ ม่วงก็
นี่สวนนะ รอบๆ ครับ ม่วงนี่หลายพันแล้วปะเนาะ
หลายพัน
อันนี้ต๋ายกะ ยังไง
เผา
เอาเผามันไหม้ เออ
ฮ้อน
ฮ้อน
ขนาดหดน้ำแล้วนะ หดน้ำแล้วก็เผา อันนี้มามันฮ้อนนะ ความฮ้อน มันต๋ายออกแล้ว
นี่นะ
จ้างเขาก็ฟันได้เห ฟันเดียวมันคุกหมาทุกหมาต๋ายอะ มัน
อะหยัง ไม้
ไม้ล่ะ
ฟันไม้นะ
ฟันคนเดียวอะ
<laughs> ก็ดู
ขาย 4,500 เหรอ
การที่ไหน
เออ ก็ไม้
เออ ฟันแล้วเขามาเอา
ฟันแล้วเขามาเอาอะ
อ๋อ เออ ดีเหรอ ให้ ต้นนี้เหมือนกันนะเนี่ย ไปพอสวนผักนี่ห้องละ นี่ห้อง
เนี่ย มันก็หันว่าอันนี้มาก็ เขาแล้ว อันนี้มันได้ไล่สัตว์อยู่
นี่ก็เลยได้ไถได้ใจ๊ของนั้นเนาะ ตี้ดินน่ะ แต่เป๋นป่าไผ่ ได้ใจ๊มันได้เนาะ ได้ใจ๊ของละ นี่ไถ ไถละ ไถตากกั๋นเนาะ
จะได้สัตว์
นี่กอใหญ่
ก็เอาอันน้ำแก้วมาปลูกอะ
น้ำแก้ว เออ เอาปลูก ปลูกเลาะๆ มันคุ้มนี่เลย
มันคุ้ม
เออ คุ้ม
คุ้มแล้วมันก็ต๋ายอะเนาะ
ครับ เออ ต้นพริก
อันนี้ขวางไว้เลยนี่ก็
อันนี้ไผ่หวานนะทุกคน ไผ่หวาน จะไถอะ ไว้ข้างหลัง ใครไถ ใครไถ ไม่ใครไถ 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 ฟังเตี้ย เออ เขาสอนแล้ว ปลูกผักอยู่พ่อง เออ
เก่าหรือใหม่อะเนี่ย
นี่รถไถนี่กี่ปี๋วะนี่
โอ้ แต่มือมันก็ตุดน้อยละ
เออ <laughs> โอ้โห รถไถรุ่นดึกดำบรรพ์ รุ่นเดี๋ยวนี้มีไอ้เนาะ มีขายแล้วเนาะ
มีต้นมะแปบ
ต้นแปบ
นี่หน่อก็เนี่ยมาก็เอาไปกิ๋นนะเนี่ย ก๋ำลัง
เออ น้อยนะ เออ โอ้ หน่อไผ่หวาน ไผ่หวานเนาะ
ไผ่
ไผ่หวาน
นี่หันแต่
เนี่ย <laughs> ตัดนะ
บอกให้ไปขาย
ตัดขาย ตัดขายเนาะ
เนี่ย เอาแล้วให้มันได้ใหญ่ ดีใจเลย
เนี่ย บก บก บก
แล้วก็เอามาขึ้นขาใหม่ ขึ้นบกใหม่ยัง เนี่ยต้นพริก
เนี่ยต้นพริก เออ ออกจากดินแล้วพริกอะ
อันนี้มะกอกน้ำ
นี่นะ
เออ
มะกอกน้ำ
เออ มะกอกน้ำ ตี้เขาดอง
ปลูกจะดีเนาะ นี่ปลูกอยู่ปะนี่ หอม
หอม หอมแดง
หอมแบง
มันจึงได้หยุดเลย
หอม มันเจ๋งแน่มึงกะ
ยอม ยอม
ฮะ
ป้อปลูกคุณเจ็ดงามอะ เอาเจื้อมาปลูกคุณมั่ว เอาไปมา มันได้หยุดเนี่ย พ่นฮอร์โมนใส่ใบแห้ง
นี่นะ หอม เนี่ยเนาะ หญ้ามันนี่มันตึงนักเลยเนาะ ตึงเสี้ยงสิ นี่สวนนะครับ ไปรอบๆ พามาเที่ยวสวน เมื่อก่อนผมก็นี่แหละ ตอนเย็นก็มารดน้ำปลูกผักเนี่ย อย่าให้ข้าวให้ไก่เนี่ย โอเค นี่คือบรรยากาศสวนเล็กๆ นะครับ แต่ของพ่อแม่นะครับ ทุกครั้งเมื่อสมัยตั้งแต่เด็กนะฮะ ตอนเย็นก็มาปลูกผักปลูกไม้นี่นะครับ ลำบากเหมือนกันนะ สวนมีประมาณ ได้ประมาณ 1 ไร่นะฮะ ณ ตอนนี้นะครับ ไร่กว่าๆ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ วันนี้พามาเที่ยวชมสวนของพ่อนะครับ